ไอ้ซาก็มีไก่ ก็ได้ฟอด
ขาอ่อนมันขาอ่อน
บ่บ่บ่ค่อยอ่อนดอก
น้ำขาอ่อน
ตกใจอีหยัง
เศร้าเว้าเล็กๆน้อยๆแล้วบอกมันแล้ว
ตกใจ ค่ะ อิหยัง
เสียงปรบมือเล็กๆน้อยๆเห็นไหม
เออ
ได้ถามมาหลาไอ้ถามในเสียงปรบมือเล็กๆน้อยๆนี่มันหมายความว่าไง
ตกหน่อยๆ
เล็กๆน้อยๆจากทีมงานกับบอกว่า
อืม
การแสดงเล็กๆน้อยๆภาพพี่น้องเด็กหัวเล็กๆน้อยๆจังซี่ยังมีความหมาย
เออ
ปรบมือเล็กๆน้อยๆมันไปได้มันน้ำไผ่กันเลย
มันเรียบเรียงคำบอกว่าถือกท่านนี่ถือก
อยากนอนได้เลยนี่ อยากนอนขนาดมันขึ้นนอนแต่ตีสองกันบ้าง เช้าแจ้ง เขาขึ้นรถมาจากกุดเขาปูนมาหอดอุบลก็นอนอีก
เออ
หอดอุบลนอนบ่อาบน้ำนอนจนหอดบ่ายสาม
เสียงมาไปเนี่ย
มันเพลียบ่ มันเพลียแห้งแม่ใหญ่มันขึ้นนี่ผมบ่ไหวอีหลี
เสียงอีหลีแต่แยกกันนอนบางครั้งเยไม่ได้นอน วันนี้อยู่ที่ วารินชำราบ งานที่สองของใจเกินร้อย เห็นว่าคนสุดรอของน้องแอน